สวัสดีครับวันนี้มีเกมที่เป็นกระแสนะครับ ชื่อ Tom and Jerry Chase นะครับผม ก็มีน้องๆหลายๆคนนะบอกว่าใครที่เล่นแมวเนี่ยจะถูกหนูบูลลี่นะก็เดี๋ยวจะลองมาเล่นดูว่าไอ้คำที่เขาบอกว่า หนูมันบูลลี่แมวน่ะเป็นจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาเจอกับจูคิงในตำนาน <laughs> ไม่ได้เล่นมานานในเกมสไตล์ของพวก Ident เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นมานาน เกมนี้ก็จะคล้ายๆกับแนว Ident นะครับ ก็คือว่าแมวเนี่ยจะต้องจับหนู 3 ตัวนะครับ ถึงจะชนะส่วนหนูนะฮะต้องเก็บชีสทั้งหมด 5 อัน แล้วก็หนีออกจากรูให้ได้นะครับ โดยที่รอดไป ทั้งหมด ประมาณ 3 คนนะถึงจะชนะประมาณนี้นะ ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะครับ รอบนี้ผมจะเอาคาวบอยทอมนะครับ มาเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่าไอ้ที่ น้องกิตนะน้องกิตปรมาจารย์เล่นไอเดนเขาบอกว่าโดนหนูบูลลี่หรือยังเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ดูว่า ไอ้ผมระดับผมเนี่ยมันจะโดนบูลลี่หรือเปล่าประมาณนี้แหละ รอบนี้นะ มีแต่ผู้ชายครับ ผู้ชายล้วน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง ออมมือใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับ เกมนี้นะฮะเอาจริงเลยครับ ถ้าเป็นผู้ชายนี่ผมเอาจริงฮะถ้าเป็นผู้หญิงนี่ผมจะอ่อนแอใจอ่อน ประมาณนั้น เอาละครับตอนนี้ก็ วางกับดักไปนะเพราะว่าเราจะต้องไป ตบไอ้ตัว หุ่นยนต์ <laughs> ตรงนี้มีฮีตเตอร์ด้วย คือทุกอย่างหนูมันจะกวนประสาทแมวได้หมดทุกอย่างนะครับรวมถึง ถ้าเราวางมั่วๆนี่เราก็จะโดนเศษแก้วอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ อาจจะหน่อยเพิ่งเล่นถึงเลเวล4นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า จะตบหุ่นยนต์หนูได้กี่ตัวนะผมก็ยังไม่ชินเลยยังวิ่งอยู่ เฮ้ยหนูมันปิดประตูใส่ฮะ ตบฉาบไปหนึ่งทีไม่โดน ยังไง ยังไง แบบนี้เขาโดนไปหนึ่งทีครับแบบนี้เราก็จะได้ EXP นะครับแล้วเราก็จะอัพ skill ประมาณนี้ ตอนนี้หุ่นยนต์หนูเหลือ3ตัว เฮ้ยพวกนี้มันก็เอาเรื่องเลยเนี่ย เอาเรื่อง
A mouse is on.
แล้วเพื่อนๆแบบอ้าวหมดเวลาเฉยครับ เริ่มการจัดการหนูทั้งหมด3ตัวนะครับ เจอแล้ว1ตัวตกไป1ที แซ่ฟาดไม่โดนครับเมื่อกี้แล้วยังไงโดน <laughs> บอกแล้ว มุดท่อมุดท่อมุดท่อ มุดตามครับ นั่นไงเจอแล้วกำลังกินนมอยู่เลย เดี๋ยว ตบไปหนึ่งทีแซ่ฟาดก่อน โหโดนตีครับมึนหัวแล้วก็ ก <laughs> ระโดดไม่ทันมัน นี่ ตบไปสิ แซฟานไม่โดน ตามฮะ แบบนี้ยังไง เอาลูก กอล์ฟคว้างหัวมัน
The mice have picked up some cheese.
โดนเรียบร้อย จับครับ ไปนั่งจรวด ทำไมเกมสไตล์นี้มันต้องนั่งจรวดกันทั้งหมดอ่ะมันจะนั่งอย่างอื่นบ้างไม่ได้เหรอ เอาแล้วหนูน้อยหนูน้อยยังไงจะเอาฟาดหัวพี่เดี๋ยวใจเย็นฟาดไปหนึ่งที คูลดาวของเวลาแมวมันตะปบอ่ะมันจะนานนะ นานพอสมควร เอาช่วยได้
A mouse has been rescued from the rocket.
ละ งานเข้าแล้วครับตบไปเรียบร้อยไม่รอด จับมา เฮ้ยหนูตัวขาวนี่ถือว่าเก่งนะหนูตัวขาวนะครับ โอเค ตอนนี้ เอากระทิงไป โดนไหม ตบไปไม่โดนแซ่ฟ้าสิแซ่ฟ้าสิโดนไปหนึ่งที เฮ้ยโดนอะไรอะเมื่อกี้ เศษขวด มาแล้วครับมาแล้วครับกับ ไอตัวเจอรี่อะไรนะนักกระบี่เจอรี่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว มาสิตบไปหนึ่งทีรู้จักว่าแมวอ่ะแมวรู้จักแมวไหม
A mouse has been rescued from the rocket.
แล้ว ตบไปตัวนี้ไปก่อนก็ได้หนึ่งทีแซ่ฟาดหนึ่งทีแล้วไงเลือดลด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 ตบไปทีเดี๋ยวใจ <laughs> เลือดลดเรียบร้อยแบบนี้ล่วง ไปนั่งเก้าอี้ให้ทั่วหน้า ฮัลโหล เริ่ม ตีมั่วแล้วผม เนี่ย
Picked up some cheese.
เอากระทิงไปฮะอยู่ตรงๆแบบนี้โดนตีสับไปหนึ่งทีตบหนึ่งที โอ้โหสตันครับ มันกระโดดขึ้นไปช่วยกระโดดติดคือ ตบไม่โดนใส่ฟ้าหนึ่งที
A mouse has been rescued from the rocket.
หันไป เดี๋ยวไอ้หนูเดี๋ยวตบไป เอามีหนูสองตัวครับนี่จับหนึ่งตัว <laughs> โอ้โหมันป่วนกันมากเลยแต่ว่ามันบูลลี่ผมน้อยเพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ใช่ตัวแบบโจมตีอะเรียบร้อยครับจับอีกตัวหนึ่ง เกมนี้ถ้าเราปล่อยหนูนะแบบปล่อยเลยนะเราจะเสียเวลาเพราะว่ากว่ามันจะขึ้นลงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเสียเวลานะครับ มันต้องแบบค่อนข้างที่จะเฝ้าอ่ะ
A mouse has been rescued from the rocket.
ประมาณ นี้ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่า ถ้าแบบยังไงอ่ะมันต้องเฝ้าจริงๆเกมนี้ต้องเฝ้านะครับถ้าไม่เฝ้าเนี่ย อ้าวเรียบร้อยฮะหนูไปหนึ่งตัว
Has been dispatched.
ไปวัวควิด ตบหนึ่งทีจับสิจับ คิดเก่งเหมือนกัน <laughs> โอ้โหขนาดหนูยังชมอ่ะ คนดูคิดดู ไปไง นี่บอกเลยอย่าให้เล่นแมวนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนี่ก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ เพราะว่ามันเล่นเป็นทีมได้ทีมหนูแล้วมันเปิดไมค์คุยกันได้ด้วย อันเนี้ยโอเค แล้วมันหลุดครับตบไปหนึ่งที เอากระทิงไปฮะ ไม่โดนแล้วหนีหนีแบบ
The mice have picked up some cheese.
นี้ไม่โดนกระโดดลงท่อไม่กระโดดลงท่อโอ้โหเรียบร้อย เลื่อนรถแบบนี้จับไปนั่งเก้าอี้ครับ คือหนูไม่เป็นอัน <laughs> ไม่เป็นอันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
Forgive me, good cat.
ขโมยชีสเลยเพิ่งขโมยคนหนึ่ง รู้สึกว่ามันต้องขโมยแล้วแต่ว่า คือถ้าสมมติว่าเราจับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันตายเนี่ย คือมันจบเลย ถ้าเราจัดการหวยตัวเนี้ยสตันเก่งตัวนี้สตันเก่ง ตบไปฮะ
A mouse has been rescued from the rocket.
มันช่วยเพื่อนแล้ว แล้ว ยังไงตบไปสิ
The mice one wedge of cheese through.
แซ่ฟาสิ จะหนีไปทางไหนอะ วัวไปจับ ปุ๊บเรียบร้อย ไม่รอดครับแบบนี้ มันต้องช่วยเพื่อนจริงๆนะครับแล้วก็มันจะมีพวก ทักษะมีแบบตัวโจมตีมีอะไรสู้กับแมวอ่ะมันโอเคตรงนี้แหละมันทำให้แบบ ไม่ขาดกันมาก
The mice have picked up some cheese.
กับคนที่ เล่นเป็น hunter
A mouse
ก็เล่นเป็นแมวนั่นแหละประมาณนี้ เอาวัวไปขวิดครับเรียบร้อยฮะสตันแบบนี้ แซฟาดอีกสักทีไม่โดนโอ้มันวิ่งเร็วมากเลยนะ นอนไปไหนนอนไปไหนนอนไปไหนแล้ว เรียบร้อยล้ม จับไปนั่ง หนูบอกอย่ากินหนูเลยพี่ <laughs> อันนี้ไม่ได้กินหนูอันนี้คือ ส่งหนูไป นอกบ้านอะไรประมาณนี้แหละ เกมแนวแบบแนว 2D นะครับเป็น เล่นมันเล่นชิลดีในความรู้สึกผมว่ามันเล่นชิลแล้วมันก็ คลายเครียดผ่อนคลายดีนะครับแต่ว่าถ้าเราเจอหนูแบบป่วนๆหน่อยนี่ก็ค่อนข้างที่จะปวดหัวพอสมควรอ่ะ
The mice have pushed two wedges of cheese.
ตรง นี้เราต้องรอฮะหนูมันต้องมาแน่เพราะว่ามันมาได้ทางเดียวฮะทางนี้ เราจะปิดประตูก็ได้นะ เดี๋ยวลองลงไปดูท่อฮะ ท่อไม่มีหนูไม่มา ฮัลโหล กลับครับ จัดการปล่อยกระทิงไป โดนไปหนึ่ง damage ตบไปหนึ่งทีเรียบร้อยจับมา เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งมาแล้วโอ้โห เนี่ยตรงนี้มันจะวางไม่ได้ดูมันวางกับดักวางอะไรโอ้ เฮ้ยผมจะรอดโอ้โหไม่ได้จริงๆด้วย จบแล้วครับ หลุดไปนะฮะ
Mice have picked up some cheese.
เนี่ยมันมีการวางกับดักด้วยเอาไปเลย เรียบร้อย คือถ้าจังหวะสตันเนี่ยเราปล่อยกระทิง แล้วจังหวะสตันเรากดจับได้เลยนะครับ ถือว่าไอ้ตัวนี้ก็โกงนะโกง แล้วหนูมันก็จะแบบว่าฮิวตัวเองหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็คือการไปกินอาหารนะครับ มันก็จะฮิว ถ้าเลือดเราเต็มเนี่ย เราก็จะเป็นการวิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ ตีไปหนึ่งทีครับ กิ้งหนีเลย แซฟาดแล้ว ตบ
Mice have picked up some cheese.
เรียบร้อยแบบนี้ มันต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า ตรงนี้มันไปไม่ได้แล้ว เศษแก้วเพียบเลย ดูมันวางกันผมไว้ดิ จะไปหรือยัง ขอดูหน่อย ไปหรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้หลุด <laughs> วางไป ครับ
A mouse has been dispatched.
เฮ้ย ไม่ไปด้วย นอนน่ารักเกินไปแล้ว โอ้โห มันจะเอาขวดมาบอมหัวผมอะโอ้โห เอาจริงด้วย เฮ้ย อีกตัวมา ตบไป ช่วยเพื่อนไม่ทันนะ ช่วยเพื่อนไม่ทันแซ่ฟาด ปิดประตูใส่หน้าด้วย มันเหมือนกับพังไม้ใส่หน้าอะไรประมาณนี้เรียบร้อยครับ โดนสตัน2ที โอ้โห จบเลยครับ ไอตัวสีฟ้าพยายามจะช่วยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องลงเอาไปไว้ข้างล่าง แบบนี้มีหลุดอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลฮะ หลุดแน่นอน เดี๋ยวต้องได้ตบอีกรอบหนึ่งอ่ะ เอาทัน ไม่หลุด เอาหลุด หลุด หลุด <laughs> เจอแซ่ฟาดเรียบร้อย วางไว้ครับ เดี๋ยวมันต้องมา เอา โอ้โห โดนสตัน2ทีเลย ปาไปครับ เอากระทิงออกไป นั่นไง โอ้โห เรียบร้อยแบบนี้ ไปทางไหนดี จะเก็บ4หรือเปล่า แต่ว่ามันอยู่ไกลอ่ะ ดูดิ ถัดไปตั้งกี่ห้องเนี่ย 1 2 3 4 4ห้อง 5 ห้องอ่ะ มีสิทธิ์หลุดนะฮะ ก็เกมนี้เป็นยังไง <laughs> สนุกดี เอาหลุดแล้ว หลุดแล้ว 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 แซฟาด เฮ้ย ตัวนี้มัน เฮ้ย มันฮิวได้ด้วยอ่ะ แจ๋วว่ะ วางกระทิงไปครับ มันจะไปทางนี้หรือเปล่า มันจะต้องไปช่วยเพื่อนอ่ะ ใช่ไหม เจ้าตัวรอดคนเดียวไม่ได้ เอ้า มันรู้ว่าเรามา ตบไป ไม่โดน ฟาดหนึ่งที แซ่ฟาด สโลว์แล้ว ตบไปเรียบร้อยครับ เราไปจับนั่งดีกว่า เป็นไงฮะรอบนี้หนูไม่บูลลี่เลย มันไม่มีหนูแบบว่าทำ damage อะ เวลาดูเดินก็ <laughs> ดูแก้วดีๆด้วยนะ เพราะว่าแก้วมันเยอะมากเลยดูมันวางดิ เอ้าหลุดอีกแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยเก่งไอ้ตัวเนี้ยเก่ง โอ้โหผมก็โดนไปคนละเม็ดครับ เอ้าเวลาหมดพอดีฮะ ถือว่าแมวเป็นฝ่ายชนะนะครับก็เกมนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองโหลดมาเล่นนะครับเป็นเกมแบบแนว สองมิติแต่ว่ามันมีความสนุกแล้วก็มีความคลาสสิกของตัวเกมนะเป็น เขาเรียกว่า เกมแบบแนวประยุกต์ ระหว่างคลาสสิกกับแนวสมัยใหม่แนว modern นะค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะลองโหลดมาเล่นดูนะครับแต่ว่าถ้าเรายังเล่นแมวไม่เก่งเนี่ยอาจจะโดนหนูบูลลี่แล้วก็แบบ หัวร้อนได้นะครับเพราะว่าถ้าเจอหนูป่วนๆนี่ถือว่าหัวร้อนมากเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะ พอละ แล้วก็เดี๋ยวจะลองมาทำคลิปอีกนะครับถ้าว่ากระแสดีเดี๋ยวจะทำคลิป Tom and Jerry Chase อีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม